ครับเรามาดูส่วนเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมใน Cubase Pro สิบสอง นะครับก็เป็นตัว เอฟเฟกต์ที่เรียกว่าเป็นตัว Analyzer นะครับที่เรียกว่า SuperVision นะครับ เราจะทำในแต่ละ track ในช่องของตรงนี้ก็ได้นะครับ Insert แต่ละ track หรือทำเหมือนทำ Mastering ก็ไปที่ Mixer ก็ได้นะครับ ไปที่ เอฟ สาม เปิดขึ้นมา อ่าแล้วไปที่ track Master Out นะครับแล้วก็ตัว E ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วใส่ตรงช่องนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลือกไป อะไรจะ search หาตรงนี้เรียกว่า SuperVision แล้วก็พิมพ์ SuperVision โชว์ขึ้นมาครับอยู่ใน Analyzer เนี่ยนะครับ คลิกขึ้นมา ขึ้นการใช้ปรับส่วนต่างๆก็เลยของ level คือระดับความดังค่า วี ยู นะครับ level Histogram แล้วก็เป็น loudness นะครับ หรือเป็นลักษณะโชว์เป็นคีย์บอร์ดนะครับหรือทำพวก balance ใน face ของ track ทางซ้ายขวานะครับ ลองดู เปิดเพลงก็ดู level คือระดับก่อน การโทนเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับส่วนต่างๆได้ตรงนี้นะครับ อะไรปรับมากน้อยแล้วแต่ นะครับ ไปที่ peak ปรับส่วนต่างๆได้หมดนะครับ ถ้าต้องการโชว์พวก ยู วี ก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วไปปรับค่าข้างในนี้นะครับ อืม อยากได้ วี แบบไหนอ่านะครับ อ่า แบบนี้นะครับ พี อ่าเป็นสีทึบก็ได้นะครับ อืม แล้วไป สว่าง นะครับ ก็ชอบแบบไหนก็ปรับโทนเสียงของ ยู วี ได้ นะครับไปแสดงค่าที่เป็น ของ อ่า เป็น ขึ้นเสียง เป็นอ่านะครับ เป็น histogram นะครับระดับ peak ของมันสูงสุดเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ปรับค่าตรงนี้แล้วแต่ ปรับส่วนต่างๆ แสดงที่เป็น loudness คือความดัง ratio มัน ครับ โชว์ระดับ peak ของแต่ละโทนเสียงนะครับย่านความถี่ตรงไหน นะครับในลักษณะโชว์ที่เป็นคีย์บอร์ด นะครับ ให้โชว์โทนเสียงแบบไหนอยู่ย่านความถี่เท่าไหร่ นะครับ ก็เลือก นะครับ เสียงนะครับสีของแต่ละตัวได้ นะครับเปลี่ยนที่ แต่ ลักษณะนี้ ก็คือแสดงค่าแล้วก็ปรับแต่งไว้ส่วนนี้นะครับ maximum ต่างๆค่าต่างๆนี้ปรับได้นะครับดูย่านความถี่ต้องการปรับ นะครับหรือไปที่ balance ก็ดูย่าน balance ซ้ายขวา อ่าโอเคไหม เราสามารถปรับส่วนของ balance ได้ ครับ ในส่วนของที่เรียกว่าเป็น SuperVision นะครับสำหรับพวกวิเคราะห์นะครับ ระดับความเสี่ยง ระดับของเสียงนะครับว่าดังเบาและซ้ายขวาเป็นไงนะครับ ก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับลองปรับกันดูนะครับ ครับส่วนเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ใน Cubase Pro สิบสอง อีกตัวหนึ่งที่ ช่วยปรับแต่งเรื่องของตัว noise หรือเสียงรบกวนต่างๆเพื่อเพิ่ม อัตราส่วนหรือความคมชัดของเสียงนะครับก็เรียกว่าตัว Lin One Dither นะครับ เราก็ส่วนใหญ่จะทำในหน้า Mixer นะครับไปอยู่ที่ Output Master ก็ที่ เอฟ สาม ขึ้นมา เหมือนกันก็เหมือน SuperVision นะครับเปิดตัวนี้ขึ้นมาตัว E แล้วก็ โหลดตัวนี้เข้าไป เลือกไปที่ นะครับแล้วก็พิมพ์ Search เอาก็ได้นะครับ Effect Lin ขึ้นมาแล้ว ตัว Mastering นะครับอยู่ที่ส่วนของ Master ก็คลิกมาก็เปิดตัวนี้มันก็มีสามส่วนเรื่องของความลึกของเสียงบิตนะครับ แล้วก็ ตัวลักษณะของ คลื่นเสียงต่างๆนะครับแล้วก็เลือกเป็น auto แล้วก็รูปร่างของพวก noise ต่างๆนะครับ ลักษณะนี้ก็จะทำการปรับ นะครับอัตราส่วนแล้วก็ระหว่างเสียงแล้วสร้าง noise เพื่อให้เสียงมันคมชัดขึ้นนะครับ ลักษณะนี้มา ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้เขาจะให้ใช้เป็น post fader นะครับเราคลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ move to post fader นะครับเป็นสีส้มนะครับถ้าสีฟ้าเรียกเป็น pre fader นะครับอันล่างนี้เป็น post fader นะครับแบ่งเป็นสองส่วน นะครับเราปรับฟังดูนะครับ ทำให้เสียงมันคมชัดขึ้นนะเพิ่มการอัตราส่วนเป็น auto นะครับ adjust นะครับ โอเคก็ได้โทนเสียงที่คมชัดขึ้นของเสียงต่างๆนะครับ อันนี้ส่วนของเรียก Lin One Dither นะครับเกิดความ การเพิ่มเสียงรบกวนทำให้เสียงมีความคมชัดมากขึ้นนะครับแต่ว่าไม่มากจนเป็นการกวนนะครับหรือจะแค่การใช้ noise gate กันกัน ก็ใช้ noise gate เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือส่วนของ Lin One Dither นะครับ ก็ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับ ครับเรามาดูตัวหนึ่งที่เพิ่มเติมใหม่เข้ามาใน Cubase Pro สิบสอง นะครับเรียกเป็นตัว Raiser นะครับก็เป็นตัว limiter ตัวหนึ่ง นะครับ เช่นเดียวกันนะครับเราก็มาเริ่มที่ ในหน้า Mixer คือ เอฟ สาม เปิดขึ้นมานะครับไปที่ Output Master แล้วก็ไป Search นะครับ แล้วตรงนี้ เราจะหาคำว่า Raiser ครับ ครับอยู่ที่ส่วนของ Dynamic นะครับ Raiser ตัวนี้นะครับคลิกเปิดมา อันนี้ตัวจริงก็คือเป็นตัว limiter ตัวหนึ่งนะครับที่มีด้านนี้เป็นด้าน สัญญาณขาเข้าหรือ Input ฝั่งนี้สัญญาณขาออกนะครับ เพื่อปรับลด ระดับนะครับหรือว่าตั้งเพดานส่วนใหญ่เขาตั้งไว้ประมาณลบหนึ่ง ดี บี นะครับเพื่อให้ limiter เพดานของเสียงไม่ ไม่สูงหรือไม่ต่ำเกินไปนะครับแล้วก็ปรับลด นะครับแล้วมีการใช้ส่วนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็เพิ่ม Input แล้วแต่ อ่าดังขึ้นนะครับ ก็มีการใช้ปรับทำให้เสียงมันออกมาไม่แตกนะครับก็ใช้ limiter นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับแล้วแต่เรานะครับ อ่าแล้วแต่ประมาณระดับที่เราต้องการนะครับในตรงนี้ก็มีให้เราปรับนะครับ จาก manual หรือจะเป็นแบบ auto นะครับตรงนี้สังเกตเขาจะปรับ auto ให้เรา นะครับ หรือจะเป็นการปรับที่ นะครับ restrict minimum คือปรับ นะครับ ไม่หนักมากนะครับ minimum คือปรับเล็กน้อยนะครับแล้วถ้าเป็น maximum ก็มากขึ้น อาจทำให้สัญญาณแรงขึ้นได้ ครับหรืออันล่างสุดเป็นเลข aggressive ก็คือสัญญาณแบบแรงสุดเลยนะครับ นะครับสัญญาณแรงขึ้น สังเกตแต่ว่ามันสัญญาณเป็น limiter ที่ทำให้สัญญาณไม่แตกนะครับทำให้ทำงานกับส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับตัว Raiser นะครับ แต่ชอบแบบไหนถ้าเป็น manual เราก็ปรับเองนะครับ ปรับค่าตัวนี้ แล้วก็ปรับมากน้อยแล้วแต่เรา เป็นตัว limiter นะครับการปรับสัญญาณ input output แต่ก็มีให้เราเลือกใช้นะครับ ให้เป็น auto หรือเป็นตัวปรับ ไม่แรงมากแล้วก็แรงแล้วก็แรงมากสุดคือตัวนี้นะครับ ครับ auto แล้วตรงนี้มีส่วนหนึ่งที่เราคลิกปุ๊บมันจะเป็นให้รู้ว่าการเคลื่อนตัวของ wave ในตำแหน่งที่ทำงานอยู่นะครับ พอวิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็เป็นตัว limiter ตัวหนึ่งที่สำหรับทำ mastering ได้นะครับ ก็ลองปรับแต่งกันดูนะครับของตัว Raiser ครับ ครับคงฝากเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็ได้พูดคุยกับส่วนเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ใน Cubase Pro สิบสอง ไป เจ็ด ตอนด้วยกันนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูในแต่ละส่วนนะครับว่าจะช่วยเราในการสร้างสรรค์งานเพลงให้ออกมาสมบูรณ์ขึ้นได้อย่างไรนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างสรรค์งานเพลงครับ สนุกกับการใช้โปรแกรม Cubase Pro สิบสอง ครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับ